สวัสดีครับ สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่ง ที่อาจารย์ได้ดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ สำหรับภาพยนตร์ที่อาจารย์จะมาแนะนำในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า A Beautiful Mind หรือว่าผู้ชายหลายมิติ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดย russell crowe นะครับ โดยรับบทแสดงเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีตัวตนจริงๆนะครับ ที่ชื่อว่าศาสตราจารย์จอห์น แนช ในภาพยนตร์จะเริ่มเล่าตั้งแต่ที่เขากำลังศึกษาปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ อยู่ที่มหาวิทยาลัยพรินตันนะครับ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในภาพยนตร์จะแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างมากเลยนะครับของจอห์น แนชและขณะเดียวกันก็จะเผยให้เห็นถึงพฤติกรรมแปลกๆบางอย่างในตัวของจอห์น แนชออกมาด้วยนะครับ จากนั้นนะครับตัวภาพยนตร์ก็จะกล่าวถึงการได้มาของวิทยานิพนธ์ด้านทฤษฎีเกมและก็เศรษฐศาสตร์ ที่เขาประพันธ์ขึ้นมาทำให้เขาได้รับปริญญาเอกด้านคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เล่าไปถึงชีวิตการทำงานของเขานะครับ ซึ่งในช่วงที่เขาได้เป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่มหาลัยพรินตันนะครับ แล้วก็การพบรักกับนางเอก ซึ่งก็มาเป็นภรรยาในชีวิตของเขานะครับ ทั้งในภาพยนตร์และในชีวิตจริงนะครับ ไปจบจนถึงการแต่งงานการมีลูกเลยทีเดียวนะครับ และตัวหนังยังเล่าถึงสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาได้รับโอกาสในการใช้ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ในการแก้ปัญหาให้กับองค์กรที่เกี่ยวกับสายลับในประเทศด้วยนะครับ ในสถานการณ์นี้ก็ทำให้มีเรื่องยุ่งเหยิงออกมาอย่างมากมายนะครับ ต่อชีวิตเขาและก็ครอบครัวเลย โดยเราจะได้เห็นว่าศาสตราจารย์จอห์น แนชเนี่ยต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วสุดท้ายเขาได้มีวิธีการอย่างไรในการรับมือปัญหานั้นนะครับ จากภาพยนตร์นี้เราจะเห็นอีกว่าอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทอย่างมากในชีวิตของเขาก็คือภรรยาของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเคียงข้างและก็ร่วมกันแก้ปัญหาจนผ่านเรื่องต่างๆไปได้นะครับ ถ้าใครต้องการแรงบันดาลใจอยู่แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สมควรดูเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคนเก่งๆเหล่านั้นนะครับ กว่าที่เขาจะมาเป็นนักคณิตศาสตร์หรือนักคิดชั้นนำของโลกเนี่ย เขาต้องพยายามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ต้องพบเจอกับปัญหา เรียกว่าเป็นปัญหาที่เราคาดไม่ถึงเลย ก็มีเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าเมื่อดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้ว พวกเราก็คงจะมีไฟลุกโชน และก็พร้อมขึ้นมาที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆกันไว้นะครับ สำหรับรายละเอียดภาพยนตร์เรื่อง A Beautiful Mind หรือว่าผู้ชายหลายมิตินะครับ มีดังนี้นะครับ ภาพยนตร์เข้าฉายในปีคศสองพันหนึ่งนะครับ มีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีนะครับ ใช้ทุนสร้าง อยู่ที่ หกสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ว่ากวาดรายได้มากมายนะครับ ได้รับรายได้ไปถึงกว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์เลยนะครับ เรียกว่า มีรายได้มากกว่าทุนสร้างมากกว่า ห้า เท่าเลยนะครับ ที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับ การเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ไปถึง แปด สาขาเลยทีเดียวนะครับ และใน แปด สาขานั้นก็คว้ามาได้ถึง สี่ สาขานะครับ ได้แก่สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทดัดแปลงยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับศาสตราจารย์จอห์น แนชนะครับ มีชื่อเต็มว่าศาสตราจารย์จอห์นฟอร์บแนชจูเนียร์นะครับ มีชีวิตอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน คศหนึ่งเก้าสองแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คศ สองพันสิบห้า นะครับ ก็คือเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี่เองนะครับ โดยศาสตราจารย์จอห์น แนชในวัย แปดสิบหก ปีนะครับ ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะที่เขาและภรรยากำลังโดยสารรถแท็กซี่อยู่นะครับ รางวัลใหญ่ๆที่เขาเคยได้รับก็มีรางวัลจอห์นฟอนนอร์แมนเทเรียมไพรส์นะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ รางวัลเพื่อระลึกถึงอัลเฟรดโนเบลนะครับ สาขาเศรษฐศาสตร์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ แล้วก็รางวัลอาเบลนะครับ เป็นรางวัลของนักคณิตศาสตร์นะครับ ในปีคศสองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งรางวัลนี้เขาก็เพิ่งได้รับก่อนที่เขาจะเสียชีวิตได้ไม่นานนี่เองนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปที่จะอาจารย์จะมาแนะนำนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ